สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสานซี่ลวดหลบปั้มหรือหลบในให้รับชมกันนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ดุมตัวนี้จะเป็นดุมเวฟ125ไมค์ดิจิตอลนะครับ ก็ ผมจะเลือกใช้เป็นซี่ลวด184นะครับ ผมคิดว่า184เนี่ยมันพอดีสำหรับดุมหน้าทั่วไป เวลาสานแล้วมันจะไม่ฝืดไม่ขัดอะไรนะครับ อันดับแรกเราก็แกะซี่ลวดมาก่อน ซี่ลวดเวลาแกะออกมายังไงให้อยู่ท่านั้นนะครับ มันจะมีซี่ลวดมาทั้งหมดประมาณ3มันจะมีซี่ลวดมาทั้งหมด36ซี่ แล้วก็มีหมุดมาให้ครับ พอได้ซี่ลวดมาแล้วก็กำแล้วก็แบ่งแยก มันจะแบ่งมาให้งอมากกับงอน้อยนะครับ แล้วก็แบ่งฝั่งใครฝั่งมัน พอแบ่งแล้วก็ นับชัวร์หน่อยก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา 2 4 6 8 10 12 14 16 18 ฝั่งละ18ซี่ งอมาก18 งอน้อย18 รวมเป็น36นะครับ ก็เราจะสานเป็นงอน้อยก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่ผมแนะนำนะครับ เวลาสานเนี่ยพยายาม mark ไว้กันพลาดกันลืม เพราะว่าเวลาเราสานซี่ลวดหลบปั้มเนี่ย เราจะสานแบบทีเดียว ไม่ได้สานทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ก็ยังไงก็มีเมจิกอันหนึ่งไว้ mark หน่อยก็ดี ก็เอางอน้อยสานก่อนครับ เสียบช่องไหนก็ได้ ถ้าเราชอบช่องไหนก็เสียบช่องนั้น เสียบช่องเป็นช่องครับ เสียบลงไป เสียบลงไป ก็ใช้ทั้งหมด9ซี่นะครับ ก็ดึงขึ้น พยายามดึงดุมขึ้นมาแล้วก็จับซี่ลวดให้ลงล็อกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปพลิก อย่าเพิ่งไปอะไรนะครับ พอซี่ลวดลงเข้าไปอย่างนี้แล้ว เราก็ค่อยจับมันตั้งขึ้นในรูปนี้นะครับ ให้ซี่ลวดลู่ลง แล้วเราค่อยวางนะครับ ก็ แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ยังไงก็ mark หน่อย ผมแนะนำนะครับ อันนี้เป็นงอน้อย แล้วก็ mark เอาไว้ ผมใช้เป็นเมจิกป้าย แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ mark ถ้าผมสานคนเดียวไม่ได้สอนให้ใครดูก็ สานเลย แต่ถ้ามือใหม่บางทีเดี๋ยวหลงครับ เสียเวลา mark ไว้หน่อย เมจิกเขียนแล้วเช็ดได้ครับไม่เป็นไร ก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้ให้รู้ว่าอันนี้คืองอน้อยนะครับ ต่อมาเราก็พลิกอีกฝั่งเลยครับ เหมือนเดิมเวลาพลิก เวลาจะทำอะไรก็อย่าเพิ่งพลิกคว่ำไปเลยให้จับมันอยู่ในรูปนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยจับนอนลงมา เราลอกไปก่อนก็ได้เกะกะอึ๊บ เสร็จแล้วก็สานงอน้อยเหมือนเดิมครับ เสียบลงไป ก็ถ้าเรามองจุดที่เราสานฝั่งที่แรกไปแล้วมันอยู่ด้านล่างแล้วนะครับตรงนี้มันจะตรงอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเบี่ยงขวานะครับเบี่ยงขวาก็คือฝั่งนี้เนาะ โอเคครับเบี่ยงไปทางขวา แล้วก็ เสียบลงไปทุกซี่ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับด้วยให้ลงล็อกครับแล้วก็จับดุมตั้งขึ้น แล้วค่อยพลิกนะครับ หรือจะด้านเดิมก็ได้อันนี้เราก็สานงอน้อยหมดแล้ว ต่อมาเราก็จะสานงอมากครับ เสียบลงไปเลยอ๋อยังไม่ได้ mark ต่อมาเราก็ mark ไว้เหมือนเดิมครับกันลืมเหมือนเดิม กันหลงกันลืม ที่ผมสอนละเอียดอย่างนี้จะได้สานกันเองได้นะครับเผื่อ ใครอยากทำเองก็ทำครับ ต่อมาเราก็จะใส่ ซี่ลวดงอมากก็เสียบลงไปครับ เหมือนเดิม แล้วก็ยกยังไม่ต้องพลิกนะครับยกจัดซี่ลวด แล้วก็จับดุมตั้งขึ้น ให้ซี่ลวดลงไปในแนวระนาบเดียวกันแล้วค่อยพลิก ตามรูปครับ แล้วก็งอมากเสียบต่อกับที่เหลือ พยายาม ก่อนจะขยับจะทำอะไรพยายามจัดให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับสำคัญที่การจัดนะครับ มันจะได้ไม่ติดขัดอะไรดุมจะได้ไม่ช้ำด้วยนะครับ ยกดุมขึ้น จัดซี่ลวดเข้าล็อกครับแล้วก็จับมีดขึ้นมายกแล้วก็ปล่อยดุมลงไปตั้งตรง ให้เป็นในแนวระนาบแล้วก็วางได้เลยครับ โอเคอันนี้ถือว่าเสร็จละ ทีนี้เราก็จะจับซี่ลวด ให้มัน ตรงนะครับตัวล่างตรงล่างตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วเราก็ทำแต่ข้างบนอย่างเดียว จัดเรียง ให้มันเป็น เส้นตรงทั้งหมดนะครับรอบๆเหมือนเราจัดให้มันไปหาล้อครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราหยิบล้อมา แล้วก็ ดูจากจุกตรงนี้นะครับเริ่มจากจุกจะได้ง่ายถ้าผมมองผมจะเริ่มตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้มองจุกเป็นหลักนะครับแล้วเราหยิบ งอน้อย มาสานก่อนนะครับงอน้อยนะครับงอน้อยก็คือที่เรามาร์กเอาไว้ คือจุดนี้นะครับ แล้วเราก็ เสียบเข้าไปกับ รูนี้ข้างๆจุกลมนี้นะครับตามรูปครับ ถ้าคนมองล้อออกมองลายออกก็รู้เลยว่ารูนี้คือใส่ของอันไหนได้เลยแต่ถ้าคนมองไม่ออกก็พยายามหาจุดสังเกตคือเริ่มจากจุกก่อนแล้วกันง่ายดีนะครับ เสียบเข้าไปครับ เวลาใส่ซี่ลวด ก็ใส่ไป เวลาใส่หมุด เข้าไปกับซี่ลวดพยายามขันให้คิดว่ามันจะไม่หลุดก็พอไม่ต้องขันเข้าไปเยอะนะครับขันเข้าไปหน่อยเดียวพอ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ สานงอ น้อยอันต่อไป ก็คืออันนี้นะครับ ถ้าคนมือใหม่เหมือนเดิมครับ นับก็ได้อันนี้รูนี้ก็นับ1 2 3 4นะครับอันที่4แล้วก็สานใส่หมุดเข้าไป ครับ แล้วก็ ให้ ซี่ลวดเนี่ย ไปในแนวนี้นะครับ ผมจะเรียกว่าวนซ้ายอย่างนี้ก็ได้ให้มันเป็นในแนววนซ้ายนะครับ เวลาจะขยับอะไรผมแนะนำให้ใช้หมุนกระดาษเอานะครับไม่ให้หมุนล้อเพราะว่าซี่ลวดมันจะเข้าไปพันกันแล้วเดี๋ยวมันไปโดนล้อแล้วมันจะทำให้เป็นรอยได้ไม่สวยไม่เนียนครับ ก็ต่อมา พอเราสาน ซี่ลวดที่เป็นงอน้อยเข้าในนี้หนึ่งซี่แล้วต่อมาก็จะเป็นเว้นอีกช่องหนึ่งก็จะมาเป็นที่เรามาเอาไว้ตามจุด จนครบรอบนะครับส่วนไอ้ตัวล่างเนี่ยเว้นเอาไว้เลยงอมากเนี่ยเว้นไว้ยังไม่ต้องสานนะครับ ทีนี้เราก็หยิบอันต่อไป ก็คืองอน้อยเหมือนเดิมครับแล้วเราก็ปัดซี่ลวดอันนี้วนไปทางนี้ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับปัดไปเฉยๆพอ เดี๋ยวก็นับ1 2 3 4ทำไปจนครบรอบนะครับ อันนี้ผมจะต้องหมุนละเพื่อความง่ายผมก็จะใช้หมุนกระดาษเอา ผมจะไม่หมุนล้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันซี่ลวดมันพัน พยายามจับซี่ กับล้อเข้าหากัน อย่าลืมนะครับขันซี่ขันหมุดเข้าไปเนี่ยอย่าขันเข้าจนเยอะจนเกินไปเพราะว่า มันจะทำให้การสานอันต่อๆไปจะยิ่งยากนะครับ จะหมุนอะไรก็หมุนกระดาษครับ สานไปให้รอบครับ สานหลบปั๊มจะยากนิดนึงครับเพราะว่ามันสาน ถ้าสานให้ดีด้วยให้มันถูกหลักด้วยเนี่ยยิ่งยากเลย ผมชอบใช้ซี่ลวด184ในการสานหลบเพราะว่ามันพอดีนะครับ ซี่ลวดมันก็จะไปแนวเดียวกับล้อ ถ้าทำให้มันเข้ากับรถเดิมๆที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนจะใส่153สานจับ4ก็ได้ครับ หรือบางคนจะใส่จับตรงก็ได้ถ้าแล้วแต่คนชอบหรือคนถนัดแต่ผมจะใช้184นะครับ ผมว่ามันพอดีโอเค เสร็จแล้วพอเราสานด้านบนเสร็จแล้วด้านบนที่เราสานเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ เป็นงอน้อยหมดเลยนะครับที่เรา mark เอาไว้ ต่อมาอันที่เราไม่ mark ครับก็สานไปเลยครับเพื่อมันไขว้กันมันข้างล่างก็ง่ายนะครับ ถ้านับคู่กันมันก็จะเป็น6ช่องนะครับนี่ก็คือคู่กันอย่างนี้ก็นับไปสมมุติว่าอันนี้คือเริ่ม1นะครับ1 2 3 4 5 6มันจะคู่กันอย่างนี้ก็คือซี่ที่เราสานนี่เราจะเรียกว่าจับ6นะครับก็รวมเป็น6ซี่พอดี เสร็จแล้วก็สานอันต่อไปครับ สานเหมือนเดิมสานให้มันไขว้กันนะครับจนรอบ ข้างล่างมันจะยุ่งๆก็ปล่อยมันนะครับปีกล่างแล้วก็สานแต่ด้านบนยุ่งแต่ข้างบนพอ โอเคใกล้รอบแล้ว โอเค นะครับ อันนี้ก็สานตรงนี้เสร็จละของปีกอันนี้นะครับ ก็อยู่ในรูปนี้เลยเสร็จแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งเวลาจะพลิกก็จับมันตั้งล้ออย่างนี้ก่อนนะครับแล้วให้ซี่ลวด ลู่ลงก่อนแล้วเราค่อยนอนมันลงไป โอเค ทีนี้ก็จัดซี่ลวด ให้มัน เป็นเหมือนรอบแรกที่เราจัดก็คือให้มันอยู่ในรูปนี้ครับตรงๆเนี่ยแหละครับ ตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่อย่างนี้ประมาณนี้คร่าวๆ พอตรงเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสาน งอมากก่อนงอมากถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราไม่ได้ mark ไว้ตัวที่เราไม่ได้ทาเมจิกไว้ก็คือตัวนี้ตัวนี้จะไม่มีแต่ตัวนี้จะมีเห็นไหมครับเราก็จะสานงอมากก่อนงอน้อยเอาไว้ด้านบนปล่อยไว้นะครับจะสานงอมากก่อนนะครับ งอมากเนี่ยก็สานเข้าไปครับให้มันวนไปทางนี้เหมือนเดิมแต่เริ่มจากงอมากก่อนนะครับ ให้มันอยู่ข้างใต้ซี่ที่เราเอาไว้ด้านบนล้อนี้นะครับ ทีละอันทีละอันสานไปจนรอบอะครับ อันนี้ที่เรา mark ไว้อันนี้ที่เราไม่ได้ mark นะครับเป็นงอมากนะครับแล้วก็จับอันนี้ขึ้นมาแล้วก็อันนี้ไว้ข้างใต้ ข้างใต้หมดเลยนะครับ อย่าเอาไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวมันจะไขว้กัน โอเค อันนี้ก็จับซี่ลวดไปตรงๆอันนี้คืองอน้อยที่เรา mark ไว้นะครับอยู่ด้านบนล้อนะครับ อันนี้เราก็จะมาดู งอมากสานต่อ ไปจนรอบครับทำแบบนี้จนรอบ สานอย่างนี้ดีนะครับมันจะ ง่ายไม่งงไม่หลงแล้วก็เป๊ะมากครับโคตรง่ายเลย แต่ถ้าเราสานไม่ใช่แบบนี้ก็ ถ้าคนเคยสานจะเข้าใจครับว่ามันสานยาก อันนี้เราก็หมุนล้อได้แล้วไม่ต้องหมุนกระดาษนะครับเพราะว่ามันอยู่ทางด้านบนและด้านล่างเราสานเสร็จละ เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ถ้าไม่ mark ไว้หลงแน่ครับเพราะว่ามันจะงง โอเคครับอันนี้เราก็สานงอมากเสร็จแล้วที่เราไม่ได้ mark จุดเอาไว้เห็นไหมครับส่วนที่เรา mark เอาไว้เนี่ยจะเป็นสีสีเนี่ยคืองอน้อยเราจะมาสานที่หลังแต่เราก็จะจับไว้ตรงนี้แล้วเราก็ดึงมันไขว้กันครับ อันไหนใกล้มือก็เอาอันนั้นก่อน นี่ ถ้าเพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ยครับมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับให้เราขยับหมุดใช้ดันหมุดเอานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะขยับได้เห็นไหมเนี่ยมันจะขยับได้ให้เราดันหมุดนะครับแล้วเราก็ดึงซี่ลวดเข้าหารู แต่ถ้าเราขันแน่นถ้าเราขันเข้าไปเยอะเกินมันอาจจะขยับไม่ได้นะครับ หมุนไปขันไปให้ได้รอบ ง่ายแล้วครับทีนี้ โอเค เห็นไหมครับเสร็จแล้วง่ายมากเลยถ้าเราสานดีนะครับหรือเราสานถูกต้องเนี่ยเราให้จับซี่ลวดดูนะครับ หมุดเนี่ย มันจะโยกล้อมันจะโยกได้อย่างนี้เห็นไหมครับมันจะให้ตัวอิสระคืออย่างเงี้ยคือการสานเนี่ยจะทำให้มันไม่เกิดการขัดแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องซี่ลวดขาดง่ายหรือว่าล้อเนี่ยชอบหย่อนซี่ลวดชอบหย่อนนะครับถ้าเราสานอย่างนี้ได้เนี่ยจะทำให้เป๊ะมากๆเลยถ้าเราสานไปแล้วเนี่ยมันจะไม่โดนปั๊มครับแล้วก็หลบพ้นแน่นอนผมรับประกันได้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่คอยติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า